สวัสดีครับผมวันนี้มีรถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันนะครับกับค่าย Isuzu นะฮะใครหา ดีแม็ก สี่ ประตูรุ่นท็อปอยู่ตัว Minor Change สีขาวมุกนะ ห้ามพลาดเลยวันนี้มีเข้ามาแล้วนะครับกับรุ่น หนึ่งจุดเก้า Z Prestige ตัวท็อปเลย เป็น สี่ ประตู High Rider ยกสูงนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะฮะหก สปีดนะครับเป็นตัว Minor Change ในปี สองพันสิบแปด นะครับสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานเลย เลขไมล์หลักหมื่นโลเท่านั้นนะครับ แปดหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะฮะ ตกใช้งานเนี่ยเฉลี่ยวันละประมาณไม่เกิน สี่สิบหก กิโลอ่าคิดซะว่าไปไป ยี่สิบ กลับ ยี่สิบ ประมาณนั้น ถือว่าใช้รถน้อยเลยนะฮะ สภาพโดยรวมในสวยเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ รถประวัติศูนย์กับราคาค่าตัวเพียงแค่ห้าม โทษทีนะฮะ แถวนี้มอเตอร์ไซค์เราแรงไปนิดนึงนะฮะ อ่ะ มาต่อกันนะครับกับราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แหมรีวิวกันเรียวๆไปเลย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปเลยกับตัวนี้นะฮะ ดีแม็ก สี่ ประตูรุ่นท็อปตัว Minor Change ด้วยนะครับ ไมล์หลักหมื่นโล จะคุ้มค่ากับราคาหรือเปล่านะฮะ หรือว่าใครหาอยู่นะครับ มาดูกันเลย ให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเลยนะครับ ว่าในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี้จะถูกอกถูกใจลูกค้าหรือเปล่า หากถูกใจชอบใจจับจองกันได้ ยังไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะครับ ดูเป็นทางเลือกไว้ก็ยังได้เลยนะฮะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะฮะ เพื่อเป็นพลังดึงดูดในการรีวิวรถสวยๆอย่างนี้โดนทุกวันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ เกริ่นมาเยอะแล้วนะฮะเริ่มที่ตรงด้านหน้ากันเลยอย่างที่แจ้งไปตัวนี้เป็นตัว Minor Change ในปี สองพันสิบแปด แล้ว กระจังหน้าของเขานะครับจะเป็นกระจังหน้าแบบดีไซน์ใหม่นะครับผมของเขาจะเป็นโครเมียม สอง ชั้น ด้านล่างจะเป็นเขี้ยว แล้วก็ตัวโครเมียมเนี่ยเขาจะไล่ขึ้นมาจนถึงไฟหน้าด้านบนนี้เลยนะครับอ่าเป็นไงโครเมียมยาวตั้งแต่ซ้ายมายังขวาเลยนะครับ ส่วนต่อมานะฮะรุ่นนี้ไฟหน้าของเขานะฮะจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ดวงเดียวแล้ว สูงต่ำใช้หลอดเดียวกันไปเลย ภายในจะเป็นโคมแบบรมดำทั้งหมดพร้อมกับตัวไฟ daytime แบบ แอล อี ดี นะฮะ ตัวนี้ผมบอกว่าไฟหน้ากับกระจังหน้าโฉมนี้ผมค่อนข้างจะชอบพิเศษเป็นส่วนตัวนะ มันดูเท่อะเออ มันหล่อเหลาเอาการอยู่เหมือนกันนะลูกค้านะฮะเนี่ยฮะไฟตัดมงไฟตัดหมอกเนี่ยของเดิมโรงงานหมดนะครับคิ้วของเขาเป็นโครเมียมหมดเลย มุมกว้างด้านหน้านี่หน้าตาของเขานี่อย่างนี้เลยนะครับ เป็นไงลูกค้าอย่างเท่นะฮะราคาเพียงแค่ ห้าเจ็ดเก้า เท่านั้นสีขาวมุกอะดูใกล้ๆ นี่ขาวมุกตัวนี้เนี่ยขาวนวลๆนะครับ เป็นสีขาวมุกเดิมจากโรงงานนะคันนี้ไม่เคยกลับสีมานะครับ ไม่เคยทำสีใหม่นะฮะสีเดิมๆไปเลยอ่าดูเนื้อสีกันชัดๆ ใกล้ๆนะครับอ่าส่วนต่อมานะครับล้อแม็กนะฮะตัวนี้มาพร้อมล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับคันนี้จะไม่ได้จัดทรงลงแม็กอะไรมาให้นะ เน้นเดิมๆไปเลยนะครับแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ส่วนตัวยางเนี่ยรถเพิ่งเข้าใหม่ผมสังเกตและยางมันเป็นยางปี สิบแปด นะสภาพยางไม่พร้อมใช้งานนะ ผมเปลี่ยนให้ใหม่ยกชุด สี่ เส้นเลย ถ่วงล้อให้ครบหมดออกไปวิ่งอย่างเดียวนะครับ ส่วนระบบเบรกตัวนี้ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับ ส่วนด้านหลังดูล้อให้ครบก่อนละกัน นี่โฉมนี้ข้างหลังจะยังเป็นดรัมเบรกอยู่นะอ่าจะเป็นหน้าดิสหลังดรัมนะครับ ส่วนล้อแม็กทั้ง สี่ ล้อเนี่ยผมเดินตรวจสอบแล้วก็ อ่าไม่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 เห็นรอยปีนนะรอยรอยปีนหรือว่ารอยที่เป็นเรียกอะไรอะรอยถูฟุตบาทรอยขูดอะไรมานี่ไม่มีอ่าการันตีให้เลยในสภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์นะนะครับรีวิวไปแล้วจะจะจะหลงจะลืมซะเองนะครับอ่านี่บันไดข้างนะครับ ตัวนี้ก็ของเดิมโรงงานหมดนะครับ จะเป็นตัวของพลาสติกไฟเบอร์นะอ่าแต่ว่าพื้นข้างล่างของเขาก็จะเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานนะครับ ใช้ใช้ปีนขึ้นรถได้เลยนะครับ สภาพก็สมบูรณ์นะ ไม่แตกหักไม่แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยว่าว่าได้เลยนะฮะสภาพค่อนข้างจะโอเคอ่าเนี่ยโลโก้ต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมดนะครับ กระจกมองข้างของเขานี่เป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ มาอย่างเท่ คิ้วกันศาสตร์ตัวนี้มีมาให้ครบถ้วนหมดแล้วนะครับราวหลังคาเดี๋ยวพาขึ้นไปดูเลยแล้วกันนะนี่ราวหลังคาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือติดรถมานะอ่าติดรถมาอย่างนี้ก็ให้ไปเลยนะฮะเสาอากาศครีบฉลามมีมาให้ครบหมด นะครับส่วนเบ้ามือจับก็เป็น smart keyless ด้วยนะฮะแต่เปิดปิดได้โดยไม่ต้องใช้รีโมทนะลูกค้านะอ่ามาดูตรงนี้กันหน่อยแผงประตูสภาพเป็นยังไงนะฮะต้องบอกว่ารุ่นท็อปเนี่ยของเขาจะเป็นโทนน้ำตาลตัดดำนะพักแขนก็เป็นหนังนะฮะนะครับใสๆ clean clean ตะเข็บคมๆ สังเกตเลยนะว่าจะไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเท่าไหร่เลยนะครับแต่ว่ามือสองก็คงมีบ้างแหละนะแต่ว่าเราก็เก็บงานให้สปาให้นะครับให้รถพร้อมที่สุดนะฮะในวันส่งมอบนะครับอ่ะดูตัวเบาะกันต่อเลยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับตัวเนื้อเบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะแท้เดิมจากโรงงาน อาจจะมีรอยยับนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานนะฮะแถวนี้เล็กน้อยที่เหลือก็ไม่มีอะไรค่อนข้างจะสมบูรณ์นะเป็นเบาะหนังแท้โรงงานก็เป็นเบาะแบบระบายอากาศด้วยนะครับสังเกตมันจะมีรูๆอยู่ตรงพนักพิงด้านหลังแล้วก็ตรงพื้นเบาะนะครับตัวนี้มันจะช่วยลดการอับชื้นนะครับแล้วก็เวลาขับทางไกลเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะไม่ไม่ไม่มีเหงื่อไม่มีอะไรเนาะเออมันก็ระบายอากาศได้ดีนะครับแล้วก็ตำหนิตรงเบาะคนขับก็จะมีเล็กน้อยแค่ตรงนี้นะเป็นรอยเล็กน้อยนะรอยเป็นรอยเหมือนรอยพิงอะไรปกตินะรถใช้งานก็ต้องมีบ้างนะครับแต่ที่เหลือก็ดูโอเคหมดนะอ่าไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่เลยอ่ากับราคาห้าเจ็ดเก้านะครับนี่ดูสภาพเลยอ่าแผงคอนโซลนะครับดูสภาพกริบๆใกล้ๆเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ให้ดูเลยอ่าดูหน้าหน้าอ่าหน้าจอกลางนะฮะจะดูหน้าปัดอะไรหน้าปัดอยู่นี่ดูหน้าปัดก่อนไหมล่ะอ่า อ่าดูเลขไมล์กันหน่อย แปดหมื่นสี่พันสองร้อยสิบเอ็ด กิโลนะครับตกเฉลี่ยในใช้งานวันละสี่สิบหกกิโลเท่านั้นต้องบอกว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็สวยสดงดงามตามสไตล์ของตัว ดีแม็ก ของเขานะอ่ะทีนี้จอจอกลางมาแล้วนะครับมาดูกันเลยตัวนี้ทำอะไรได้บ้างบอกเลยว่าทำได้หลายอย่างเลยนะตัวนี้จะเป็นหน้าจอพร้อมกับตัว Navigator นะครับมีแมปมาให้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตัวนี้รับสายวางสายเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเนี่ยก็รับ จัดการเนี่ยพวงมาลัยจัดการได้หมดเลยอ่าเป็น multifunction นะลูกค้าฝั่งขวารุ่นท็อปมาพร้อม cruise control ด้วยนะครับล็อกความเร็ว auto นั่นเองนะครับและพวงมาลัยนี่เป็นหุ้มหนังนะไม่ธรรมดานะครับเป็นหุ้มหนังสภาพตะเข็บนี่ก็คมๆสวยๆ clean ๆไปเลย นะอ่าทีนี้แอร์ก็แอร์ออโต้นะตัวนี้รุ่นท็อปเป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับไม่ได้บิดได้หมุนแล้วนะฮะตัวนี้อ่าแล้วก็ในส่วนตัวเกียร์ครับตัวนี้เป็นเกียร์ manual แบบหก speed นะครับอ่าหัวเกียร์ก็เดิมๆหมดนะฮะสภาพก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับตามการใช้งานนะอ่าแต่โดยรวมแล้วก็ดูไม่น่าเกลียดนะครับถือว่าสมบูรณ์ดีทีเดียวนะครับกุญแจของเขาเป็นอย่างนี้นะนี่เป็น smart keyless นะครับจะไม่ใช่กุญแจไขแล้วจะเป็นอ่า push start นะครับจะมาคู่กับ push start ตรงนี้นี่กุญแจของเขาเป็นอย่างนี้นะครับอ่าทีนี้มาดูหลังคากันหน่อย อ่าหลังคาก็สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับไม่มีคราบยันคราบเจิมอะไรนะครับสภาพก็ดูเนียนๆกริบๆมีลำโพง surround บนหลังคาด้วยนะฮะซ้ายขวานะครับโอ้เท่ไม่เบาเท่ไม่เบาตัวนี้นะเออผมว่ามีลูกค้าหลายท่านแหละนะฮะกำลังหาซื้อ ดีแม็ก ไว้ใช้งานปีใหม่กันอยู่นะครับเป็นสี่ประตูก็โอเคเลยอ่าดูสภาพเบาะหลังกันหน่อยนะครับอ่าดูพักคงพักแขนเนี่ยดึงมาให้ดูให้หมดเลยอ่าเหมือนลูกค้าอยู่กับผมนี่แหละดูด้วยกันไปเลยพร้อมๆกันเพราะว่าลูกค้าหลายท่านเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะเออแกไม่สะดวกมาดูรถจริงเนี่ยก็สามารถที่จะชมคลิปผมเพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะฮะอ่าหรือยังไม่ถูกอกถูกใจยังไม่เต็มตาก็ add ไลน์มาได้นะครับพาชมแบบ Exclusive เลยวิดีโอคอลกันไปเลยตามจุดที่ต้องการดูนะตัวต่อตัวไปเลยนะครับผมจบจองจัดไฟแนนซ์รับรถได้เลยเป็นไงฟังดูง่ายไหมลูกค้าดูมุมกว้างซะหน่อยอ่าดูไปรอบๆคันแล้วดูมุมกว้างซะหน่อยนี่มุมกว้างของเขาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับดูอ้วนดีทีเดียวนะเออทรงของเขาเนี่ยก็ดูอ้วนท้วมสมบูรณ์ดูสูงดีนะสูงยาวเข่าดีนะไม่ใช่แล้วนะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนตัวกระบะหลังกันหน่อยนะครับว่า liner เป็นยังไงแต่ก่อนอื่นขอดูตัวฝาท้ายนิดนึงอ่ะตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบ้าดึงแบบโครเมียมนะแล้วก็มีกล้องมองหลังอยู่ด้านข้างนะครับโลโก้ต่างๆของ ดีแม็ก ก็อยู่ครบถ้วนหมดเลยนะอันนี้จะเป็นโลโก้ Isuzu D-Max ส่วนฝั่งขวาจะเป็นโลโก้ของเกรดรุ่นนะครับตัว Z Prestige ด้านล่างจะเป็น ดี ดี ไอ ก็คือเครื่องยนต์นั่นเองนะครับไฟท้ายของเขานี่ก็มีการครอบคิ้วโครเมียมมาให้นะทั้งสองด้านเลยก็ได้เรื่องของความพรีเมียมเพิ่มเติมเข้ามาอ่าไอตัวกันชนท้ายนี่ก็เดิมหมดนะฮะเป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับอ่ะทีนี้มาดู liner กันหน่อย ปึ๊บ โอ้นี่มีโช้คเห็นไหมอ่ามันจะเป็นโช้คช่วยผ่อนแรงนะเออเท่ดีเท่ดีผู้หญิงยกได้มือเดียวเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นเป็นโช้คเออใช้ได้นะแล้วก็ liner เนี่ยตัวนี้ liner เป็นของ matte liner นะไม่ใช่ liner ของอ่าอีซูซุตรงรุ่นแต่อย่างใดแต่ว่าสภาพนี้ก็ดูเลย ก็พร้อมใช้งานนะครับอ่าไม่ได้มีรอยแตกหักหรือว่าขีดข่วนอะไรมากมายเท่าไหร่อาจจะมีเล็กน้อยตรงนี้เนาะนี่นี่นะครับนี่เล็กน้อยตรงนี้นะครับอ่าธรรมดาครับ liner มันต้องมีริ้วรอยอยู่แล้วนะฮะถ้าไม่มีนี่แปลกนะต้องบอกว่าเจ้าของเก่านี่คงแทบไม่ได้ใช้ข้างหลังเลยแต่นี้ก็มีใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับผมอ่ะดูเลยอ่าไล่ดูรอบคันกันไปดูมุมกว้างฝั่งนี้กันบ้างอ่ะนี่ นะครับหน้าตาของเขาจะประมาณนี้เลยนะอ่าส่วนต่อมานะครับพวกลักยงลักยิ้มนี่ไม่ต้องหานะคันนี้ไม่มีนะครับขนแมวมีบ้างนะครับแต่ว่าเก็บงานให้แล้วนะไม่ต้องกังวลนะครับเก็บงานขัดสีให้ใหม่กริบๆนะครับนี่ดูบันไดข้างฝั่งนี้นะโหสภาพกริบๆเดิมๆอ่านี่ดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับอ่าแผงประตูนะฮะตัวเบาะต่างๆนะครับอ่าดูมุมกว้างๆนะครับหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้เลยอ่าก็ผมจะพยายามแพนกล้องให้ครบที่สุดนะเออขออภัยด้วยถ้าเกิดว่ามันยังไม่ครบนะฮะเพราะว่าบางทีอ่ามุมกล้องเรามันก็จำกัดของวงอยู่เนาะเออก็พยายามให้ลูกค้าเห็นเหมือนเปรียบเสมือนว่าลูกค้ามาดูรถกับผมเองด้วยตัวเองเลยนะพยายามให้ครบๆไปเลยมุมกว้างมุมแคบเอาให้ครบไปเลยนะนี่ดูแผงอ่าคอนโซลด้านบนกันบ้างนะครับอันนี้ไม่มีริ้วรอยนะรอยแตกหักอะไรก็ไม่มีนะนะครับสภาพก็ดูสมบูรณ์คราบกงคราบกาวไม่มีนี่โอ้โหคู่มือเล่มดำอันนี้มาครบหมดนะไม่ต้องกังวลนะครับสภาพเดิมๆคันนี้เป็นรถประวัติศูนย์ด้วยนี่เล่มเล่มอ่าสำเนาลงสำเนาเล่มมาครบลอกลงลอกลายเนี่ยเตรียมไว้รอโอนแล้วรอแค่เจ้าของใหม่เนี่ยมามาจับจองเขาแค่นั้นเองสภาพมันก็พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับสำหรับ ดีแม็ก คันนี้เพิ่งมาได้แค่วันเมื่อวานนี้เองได้วันเดียวเองนะครับเนี่ยยางยังร้อนอยู่เลยนะแต่เชื่อว่าสภาพนี้ราคานี้น่าจะอยู่ไม่นานนะครับเพราะว่ากับอ่า ดีแม็ก สี่ประตูรุ่นท็อปเนี่ยนะฮะราคาไม่ถึง หกแสนนะเพราะว่าตอนนี้มันช่วงปลายปีเขาก็ปรับราคาลงมาเยอะแล้วพอสมควรนะครับผมตอนแรกก็ขายอยู่ หกแสนต้นๆเนาะถ้าช่วงกลางปีก็ขายหกต้นๆตอนนี้ไม่ถึงแล้วนะอ่ะทีนี้ส่วนต่อมานะครับมารับชมห้องเครื่องกันต่อเลยว่าสภาพคันนี้จะเป็นยังไงบ้างจ้ะ ด้านหน้านะครับนี่เปิดมาก็ว้าวเลยผมเจออันนี้มึงเพิ่งรู้เหมือนกันนะตัวนี้คันนี้เนี่ยเขาจะมีอ่าโช้คค้ำฝากระโปรงมาให้เออไม่ต้องใช้ตัวก้านแล้วแล้วก็ผู้หญิงก็เปิดมือเดียวได้เลยไม่หนักตัวนี้ไม่หนักนะครับเนี่ยมีก้านแล้วก็ ของ Isuzu เนี่ยจะต่างกับ Toyota ถ้าเป็น Toyota เนี่ยตัวค้ำโช้คฝากระโปรงเนี่ยเขาจะยึดที่ตัวอ่าน็อตฝากระโปรงเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะยึดกับที่ตัว body ก็แน่นอนว่าไม่ต้องถอดน็อตฝากระโปรงเลยอันนี้สภาพก็พร้อมใช้งานได้เลยนะอ่าฝากระโปรงแน่นอนครับอันนี้เดิมๆนะไม่เคยถอดแกะงัดแงะมาก่อนแน่นอนนะครับนี่ดูเลยนะฮะอ่าสภาพน็อตหัวน็อตเดิมๆนะครับโครงสร้างนะฮะทั้งตัวบนตัวล่างนะครับดูเลยอ่านี่ครับเดิมๆไม่เคยมีถอดแกะงัดแงะนะรถถ้าเคยมีการชนหนักที่คว่ำจมน้ำเรายังไม่รับเข้ามาขายนะครับแล้วก็อนาคตก็คาดว่าจะไม่รับด้วยนะครับเราเน้นขายเกรด A จะคงคอนเซปต์อย่างนี้ตลอดไปนะครับอ่าเกรด B เกรด C ก็ราคาถูกกว่านี้นะครับราคาจะถูกกว่านี้ก็ให้ลูกค้าเลือกตัดสินใจกันได้แต่ว่าที่เราจะขายแต่เกรด A นะนะครับเราอาจจะราคาจะไม่ได้แข่งกับใครเนาะ <laughs> แต่เราจะแข่งเรื่องคุณภาพดีกว่านะเรามาคุยกันเรื่องของคุณภาพมาตรฐานรถมือสองที่พร้อมใช้งานกันดีกว่านะครับ คิดซะว่าเสียเงินหลักแสนแล้วเนี่ยต้องให้มันได้ใช้งานนะไม่ใช่ออกไปซ่อมไปก็สงสารลูกค้านะครับอ่ะส่วนต่อมาเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับโครงสร้างดูไปแล้วอ่ะตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบ ดี ดี เอส อ่า ดี ดี ไอ ไม่ใช่ ดี ดี เอส อ่าเป็น ดี ดี ไอ นะฮะเป็น Isuzu ดี ดี ไอ Turbo นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ต้องบอกว่าเรื่องของกำลังเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าตัวนี้ออกตัวเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าผมเลือกนะผมว่าตัว สามจุดศูนย์ เนี่ยก็เรื่องปกติที่มันจะออกตัวดีกว่าแต่เรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวนี้ก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันเพราะว่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบก็ออกตัวเนี่ยไม่ดีก็จริงแต่พอขึ้นเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยโอ้โหก็ไม่เบาเหมือนกันนะเออก็ถูกใจวัยรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็อัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ประหยัดด้วยแต่ผมจำไม่ได้ว่าตัวเลขเป๊ะๆมันเท่าไหร่นะลูกค้าลองหาข้อมูลใน Google ดูก็ได้นะครับหรือว่าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันเลยนะผมผมจำไม่ได้จริงๆนะดูข้อมูลมาก่อนตอนนี้แต่ลืมนะรีวิวคันนึงที่จำหลายอย่างเหลือเกินนะฮะขออภัยด้วยนะจ๊ะอ่ะไม่เป็นไรนะฮะดูกันก็คร่าวๆประมาณนี้ด้านหน้าก็สวยสดงดงามเนาะได้เห็นสภาพกันไปแล้ว ทั้งภายนอกภายในเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Isuzu D-Max สี่ประตู Hi-Rider ยกสูงนะครับเกียร์แมนนวลปี สิบแปด ตัว Minor Change นะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Turbo นะฮะใครหาสีขาวมุกอยู่ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าคลิปนี้ถูกใจคันนี้หรือยังหากถูกใจชอบใจแล้วจับจองกันได้นะครับผมเพราะว่าช่วงหลังรู้สึกว่ากระบะผมจะปังมากเลยนะฮะรถเข้าใหม่มานี่รีวิวไม่ถึงวันสองวันไปหมดแล้วติดจองไปหมดแล้วนะฮะเหลืออยู่แต่ว่าบางคันก็ยังไม่ติดจองก็มีนะลองทักมาสอบถามหรือโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ครับศูนย์ แปด สาม แปด สอง สี่ หก ห้า หก เก้าและที่สำคัญนะครับออกกันทุกอาชีพเลยนะครับฟรีดาวน์ไปเลยซื้อตอนนี้ผ่อนปีหน้าเลยนะครับใครที่มีเครดิตที่ดีนะครับมั่นใจใน ประวัติของตัวเองนะเครดิตที่ดีๆนะ กำเอกสารมานะครับเซ็นวันเดียวอนุมัติภายในสองชั่วโมงไม่ต้องรอข้ามวันข้ามคืนไม่ต้องไปตรวจสอบให้เสียเวลาไม่ต้องใช้คนค้ำคนเดียวให้มันจบไปเลยให้มันจบหน้าที่นี้เลยนะครับกับราคาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทมาคุยกันนะครับสนใจโทรมานะครับวันนี้ก็ครบถ้วนแล้วก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะแล้วขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยววันต่อมาจะอัปเดตรถเข้าใหม่ให้ดูกันอีกรับรองว่าสวยถูกใจแน่นอนกับรถกระบะมือสองเกรด เอ ครับผมสวัสดีครับ